โฟวินครับโฟวินโฟวินกลับมาอีกแล้วผมสวัสดีครับผมภูมิรถสวยกลับมาอีกแล้วนะทุกท่านวันนี้นะครับผมมีรถยอดฮิตอีกแล้วนะครับให้ทุกท่านได้ชมกันนะคันนี้เป็นเจ้านะครับ Toyota Vigo เครื่อง 2.5 แคป 4 วินเกียร์ธรรมดาปี 2006 รถมือเดียวป้ายแดงสวยเดิมทั้งลำเลขไมล์ 202,000 นะครับบอกเลยว่าเครื่องดีช่วงล่างดีเกียร์ดีแน่นอนครับคันนี้นะคันนี้มาด้วยสีน้ำตาลนะครับนี่ตามสไตล์ของ Vigo เลยนะครับรุ่นนี้เลยนะเป็นเครื่อง 2.5 VN Turbo นะครับเอ้ยเป็นเครื่อง 2.5 Intercooler นะครับโทษทีนะนี่มีจมูกด้วยคันนี้นะครับหน้าตาหล่อเหลาการไฟตัดหมอกมีครับไฟหน้าใหม่ๆเลยนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเชิญชมรอบๆคันเลยครับ คันนี้รถได้ทรงดีสวยนะครับนี่ คันนี้นะครับลูกค้าเก่านะได้ไปอัปเกรดใส่ล้อวีโก้แชมป์ขอบ 17 นิ้วนะครับรัดยาง บิดโตนใหม่ๆเลยครับปี 2022 นะดอกยังเหลือเยอะนะครับอันนี้เป็นตัวสูงนะครับมีซุ้มล้อด้วยเพราะเป็นตัวโฟวินนะครับนี่ กระจกมองข้างโครเมียมครับบันไดข้างมีให้ครับผม นะครับมือจับโครเมียมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับคันนี้รถสวยนะครับทรงดีน่าใช้เลยนะครับ ทำไมโฟวินเครื่อง 2005 เนี่ยมันจะมีกลุ่มคนที่เลือกใช้นะครับ1ประหยัดน้ำมัน2ลุยได้นะครับถามว่าถ้าไป remap เนี่ยแรงม้าใกล้เคียงเลยครับ 3,000 นะครับ นะครับผมนี่คันนี้เป็นตัว E นะครับไฟท้ายใหม่ๆเลยครับแล้วก็ไฟเบรกตรงที่3มีให้กันชนท้ายมีให้ครับคันนี้รถสวยนะครับรถได้เดิมทั้งลำนะบอกเลยนะครับภายนอกถือว่าสุดแล้วเชิญชมภายในเลยครับ โอ้โห เข้ามาคันนี้นะครับภายในโคตรสวยครับ คันนี้หน้ารถปี 06 แต่ภายในสวยมากนะครับเลขไมล์แค่ 220,000 โลนะแอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องเกียร์ระบบโฟวินใช้งานได้ปกติครับมีจอมาให้ด้วยนะครับพร้อมใช้งานเลยแล้วก็กล้องติดหน้ารถเราก็มีให้นะครับภายในสะอาดสวยนะครับสวยจัดๆเลยคันนี้นะครับใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มราคาแน่นอน 200,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับนี่ เดี๋ยวเชิญชม ห้องเครื่องกันต่อเลยครับ คันนี้สวยจริงครับสวยจัดๆเลยนะครับ ภาษี69 ปีหน้านะครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะฮะ นี่ คันนี้นะครับได้เป็นคานหน้าเดิมโรงงานเลยครับเลขคานยังอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์โรงงานยังอยู่ RL ซ้ายฝาอยู่ครบครับ แก้มข้างน็อตไม่มีขยับฝากระโปรงน็อตไม่ขยับครับฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับเครื่องยนต์แห้งเนียนกริบครับแบตเตอรี่ลูกใหม่อ่ะนี่ขนาดน้ำยาหม้อน้ำนี่ใส่กิ้งเลยนะถือว่าใช้ได้เลยครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังเลยครับ โอ้โห เสียงเครื่องโคตรเพราะครับเสียงแบบนี้ไม่มีเคกแบบนี้บอกเลยว่าวีโก้ถือว่าผ่านนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะฮะดับเสียงเครื่องแล้วมาฟังเสียงราคาเลยครับผม ย้ำนะครับ อันนี้เป็นเจ้า Toyota Vigo เครื่อง 2.5 4 Win ปี 2006 แคปนะครับ บอกเลยว่ารถมือเดียวป้ายแดง สวยเดิมทั้งลำน็อตไม่ขยับนะครับ ภูมิรถสวยนะครับ ขอเสนอราคาขายแค่ 269,000 บาท ย้ำ 269,000 บาทครับ ใครสนใจโทรที่เบอร์ 0641709612 นะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้กราบลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ หวานเจี๊ยบ